จากเหตุการณ์วันนั้นทำให้อ้อมต้องตัดสินใจเด็ดขาดว่าต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ครอบครัวจะมีกันหลายคนค่ะ มีพ่อ มีอ้อม มีน้องชาย น้องสะใภ้แล้วก็หลานค่ะ รวมทั้งหมด ห้า คนค่ะ แต่อ้อมก็คือเสาหลักในครอบครัวที่หารายได้เข้ามาใช้จ่ายภายในบ้าน จนเกิดปัญหาทางด้านการเงิน ที่มีหนี้สินเรื้อรังมายาวนานจนถึงปัจจุบัน อ้อมเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่ เจ็ดแปด ใบ ได้ถูกหมุนใช้จ่ายไปมา จนเป็นหนี้เกือบล้าน บ้านหลังนี้เราอยู่กันมานานค่ะ สภาพบ้านเริ่มทรุดโทรมหลายจุด ตัวอ้อมเองอยากจะหาเงินมาซ่อมแซมบ้านใหม่ค่ะ แต่ลำพังเงินเดือนที่หาได้ อ้อมต้องไปจ่ายบัตรเครดิตจนติดลบทุกเดือน ต้องเอาบัตรแต่ละใบมาบนใช้หนี้จนโดนดอกเบี้ยเยอะมาก แต่ต้องอยู่ในภาวะจำยอมต้องทนต่อไปค่ะ
พ่อระวังนะ พ่อ พ่อ เจ็บมากไหมพ่อ
จากเหตุการณ์วันนั้นทำให้อ้อมต้องตัดสินใจเด็ดขาดว่าต้องทำอะไรสักอย่าง จนวันหนึ่งอ้อมไปเดินซื้อของที่ห้าง เหมือนวันหนึ่งอ้อมก็เจอทางออกของชีวิตค่ะ อ้อมได้ตัดสินใจทำสินเชื่อบ้านแลกเงินกับธนาคารไทยเครดิตค่ะ ได้รับคำแนะนำอย่างจริงใจจากน้องๆที่ธนาคาร จนสามารถมีเงินมาปลดหนี้บัตรเครดิต มาซ่อมแซมบ้านที่พ่อรักค่ะ และมีสภาพคล่องทางการเงินมากขึ้น ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี ขอบคุณมากค่ะ
สินเชื่อบ้านแลกเงินไทยเครดิต ช่วยรวมหนี้คืนอิสรภาพทางการเงินให้ชีวิต ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ